เซตคู่ KIM ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะ and KIM ครีมสมุนไพรขมิ้นผสมไข่มุกรายละเอียดสินค้า 1 ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะ KIM กล่องขาวเหลือง Whitening Pearl and Snow Lotus Cream รายละเอียด ครีมไข่มุกผสมบัวหิมะของบริษัท KIM ผลิตจากประเทศเกาหลีเป็นครีมมีประวัติการใช้มาอย่างยาวนานในนามของครีมที่ช่วยประทินให้ผิวหน้าขาวใสไร้จุดด่างดำอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุจากธรรมชาติช่วยลดริ้วรอย จุดด่างดำกระฝ้าหัวสิวที่อักเสบรูขุมขนกระชับทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสขาวนวลเนียนเป็นธรรมชาติใบหน้าดูอ่อนกว่าวัย ส่วนประกอบสำคัญ 1. ไข่มุก 2. สารสกัดจากบัวหิมะ 3 วิตามิน E 4 เรตินอล AHA 5 สารสกัดจากธรรมชาติอีกหลายชนิดวิธีใช้ หลังจากทำความสะอาดใบหน้าทาเช้าก่อนนอนทุกวันปริมาณ 20 กรัม 2 ครีมสมุนไพรขมิ้นผสมไข่มุก Whitening Turmeric and Snow Lotus Cream ส่วนประกอบสำคัญ ขมิ้นชันและสารสกัดจากบัวหิมะวิตามิน E เรตินอล AHA และสารสกัดจากธรรมชาติอีกหลายชนิดครีมสมุนไพรขมิ้นผสมบัวหิมะเป็นครีมสมุนไพรธรรมชาติช่วยลดริ้วรอยจุดด่างดำกระฝ้าหัวสิวที่อักเสบ และช่วยกระชับรูขุมขนทำให้หน้าดูขาวกระจ่างใสนวลเนียนเป็นธรรมชาติและดูอ่อนกว่าวัยวิธีใช้ ล้างหน้าให้สะอาดทาครีมบางๆให้ทั่วใบหน้าและลำคอ ทุกวันเช้าเย็นผลิตโดย บ.โมจุน ประเทศเกาหลีจำหน่ายโดย บ. KIM KIM คอสเมติกจำกัดปริมาณ 20 กรัม